ตอนนี้ปัญหาลำไยยังมีปัญหาอีกด้วยนะคะ ล่าสุดนะคะพ่อค้าคนกลางนะคะในอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ เริ่มที่จะขึ้นป้ายหยุดรับซื้อลำไยแล้วค่ะหลังจากที่ผลผลิตนั้นล้นตลาดค่ะ ราคาลำไยยังคงตกต่ำอยู่นะคะ ต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดตอนนี้เกรด เอ เอ เหลือเพียงกิโลกรัมละ สิบสี่ บาทเท่านั้นเกรด A ราคา สี่ บาท และเกรด C ราคา สอง บาทค่ะ ซึ่งก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวสวนลำไยอย่างมาก เพราะว่าราคาไม่เป็นไปตามมติที่ประชุม ซึ่งมีพลตรีสรายุทธรังสีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม เป็นประธานการประชุม ซึ่งการประชุมครั้งนั้นนะคะก็เป็นมติร่วมกันระหว่างผู้ประกอบการและเกษตรกรที่ได้กำหนดราคารับซื้อโดยให้กำหนดไว้นะคะว่าเกรด เอ เอ จะราคากิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาทค่ะ เกรด A ราคา เจ็ด บาท และเกรด B ราคา สี่ บาท ความเคลื่อนไหวของพ่อค้าคนกลางหรือที่เขาเรียกกันว่าจุดร่อนนะคะ วันนี้ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก็เป็นผู้ที่รับซื้อลำไยจากชาวสวน แล้วเอามาคัดเกรดก่อนจะส่งขายต่อไปยังผู้ประกอบการที่มีเตาอบขนาดใหญ่ก็ได้ขึ้นป้ายประกาศไม่รับซื้อลำไยเพิ่มแล้วค่ะ โดยเอาสแลนสีเขียวมาคลุมพื้นที่ไว้ เพราะว่าผลผลิตที่รับซื้อไว้ก่อนหน้านี้ไม่สามารถระบายได้ ขณะที่จุดร่อนหรือว่าพ่อค้าคนกลางบางแห่งที่เปิดรับซื้อ ก็ไม่ได้มีการขึ้นป้ายบอกราคารับซื้อแต่อย่างใด ผู้ประกอบการจุดร่อนรายหนึ่งนะคะในอำเภอสารภีบอกว่าตอนนี้ผลผลิตลำไยยังคงมีปริมาณมาก และมีออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่สามารถอบได้ทัน เพราะว่าเตาอบไม่เพียงพอ เพราะว่าการอบแต่ละครั้งต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยการรับซื้อลำไยแต่ละครั้ง ผู้ประกอบการจะเป็นผู้กำหนดโควต้า ให้นะคะว่าจะรับซื้อได้ปริมาณเท่าไหร่ช่วงนี้รับซื้อเพียงวันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย ตะกร้า ซึ่งแต่ละตะกร้าก็จะมีน้ำหนักประมาณ สามสิบ กิโลกรัมนะคะ รวมๆแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลกรัมค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้วันละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ตะกร้า เพราะว่าไม่สามารถอบได้ทันนะคะ ซึ่งถ้าหากชาวสวนนำลำไยมาขายในปริมาณมากกว่าโควต้าก็ไม่สามารถรับซื้อไว้ได้ เพราะถ้าหากว่ารับซื้อไว้ลำไยก็เน่าเสียค่ะ รายได้จากการร่อนอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบ สตางค์ถึง หนึ่ง บาทเท่านั้น ซึ่งจากราคาลำไยที่ตกต่ำชาวสวนก็เตรียมเคลื่อนไหวเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือเร่งด่วนแล้วนะคะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึง สอง สัปดาห์ค่ะ ผลผลิตลำไยปีนี้ก็จะหมดฤดูกาลและมีรายงานด้วยว่าชาวสวนเริ่มคุยกันถึงมาตรการเคลื่อนไหว อาจต้องออกมาปิดถนนเรียกร้องขอความช่วยเหลือกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้ค่ะ